ดุมทรงเฟืองนะครับ กับโลฟาคอนสีน้ำเงินนะครับ วันนี้ติดตั้งกับ เวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงิน ร้อยสิบไอปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่ายังไม่พอนะครับเจ้าของรถคันนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับ พอร์ต สองเก้าห้ามิล นี่ เพิ่มเติมนะครับเบาะปาดของ พี อาร์ Racing หลายอย่างจังคันนี้ เจ้าของหน้าตายังไงเนาะเปลี่ยนหลายอย่างจัง นั่นนั่นนั่นถอดอะไรอีกแล้วนะ เขาทำอะไรนี่ช่างตรงเนี้ย
ที่แมป
อันนี้แบบด้วยนี่
อืม โอเค
จัดเต็ม แต่ความจริงเขาอยากได้เยอะกว่านั้นใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วแล้วเจ้าตัวก็เปลี่ยนโช้คหลังเป็น พอร์ตสองเก้าห้าพร้อมกับโหลดหน้าอีกประมาณ นิ้วครึ่งได้ไหม อ่าลองนั่งขึ้นนั่งดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง อุ้ย โอ้โหถือว่า ถือว่าเตี้ยเนาะ โอ้เกือบจม
ใกล้ใกล้สุดแกนเลย
อ่าแต่เจ้าของสั่งให้สุดแกนะครับแต่ว่ามันคงจะขับไม่ได้นะครับ เราก็เลยเผื่อให้นิดหนึ่ง
มีระยะยืด
มีระยะให้มันยืดหยุ่นสักนิดหนึ่ง ความจริงถ้ามันเตี้ยแล้วแหละ อาเสียงก่อน remap นะครับเจ้าตัวโทรมาบอกว่าให้ remap เพิ่มด้วย เจ้าของหน้าตายังไงเนาะนี่ เออ อ่าเดิมๆประมาณนี้นะครับท่อเดิม อ่าขอดู remap เสร็จ ลูกเดิมแคมเดิมท่อเดิมจะเป็นยังไงครับ อ่า remap สำเร็จนะครับคันนี้ ทดสอบเสียงหน่อย อ่ะเดิมๆท่อเดิมลูกเดิม ก็ประมาณนี้แหละครับ อันไหนเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของรถคันนี้คือใคร ให้เจ้าของลองไป เจ้าของลองหน่อยครับจะได้รู้ไปเร็ว อ่าคุณพ่อลองให้ก็ได้ อ่าหอบแล้วนะ <laughs> ตกใจหอบนี่